นี่คือวัตถุมงคลรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของหลวงพ่อสมชายวัดปริวาส วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ผมมา ลอยกระทงนะครับก็เลยแวะมาที่ตู้วัตถุมงคลนะครับ ก็ได้มาเห็นนะครับได้มาเห็นแล้วก็พาเพื่อนๆมาชม นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่เป็นเหรียญนะครับนี่ด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหน้าสวยมากนะครับทุกคน ออกแบบได้สวย ด้านหลังก็จะเป็น เป็นรูปมังกรครับเป็นรูปมังกร นี่คือด้านหลังนะครับ แล้วเสือนะครับเสือ เสือจะเป็นหล่อแบบตันนะครับ ค่อนข้างจะหนักนะครับนี่หนักอึ้งเลยหล่อตันนะครับ หลวงพ่อจะทำ คล้ายๆเสือย้อนยุคของหลวงพ่อวงนะครับนี่ แต่จะตัวใหญ่นะครับ
กันนะยิ่งเด็กๆใส่ก็น่ารัก
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่
คนโตใส่ก็ดูดี
วัดปริวาสนะครับ
นะ แต่ถ้าใส่ทุกวี่ทุกวันเขาจะบอกว่าบ้าหรือเปล่า
วันนี้ตรงกับวันลอยกระทงนะครับ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศลอยกระทงและก็จะพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลใหม่ๆของทางวัดปริวาสด้วยนะครับนี่ครับ
เออเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเวลาใส่เนี่ยนะ ใส่เป็นบางเวลา บางคนใส่ทุกวี่ทุกวันเลยอันนี้ชักจะดูไม่ดีแล้วคนจะสงสัย เอ๊ะสงสัยจะบ้านะ นะอนุโมทนาสาธุนะขอให้ร่ำรวยแข็งแรง
นี่ครับมีกระทงขนมปังนะครับยี่สิบบาทนะครับ
ขอให้ทุกโศกโรคภัยสิ่งร้าย
นี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
นะหมดไปจากชีวิตของพวกเรา
นี่ราคาแปดสิบ
นะอย่าลืมแวะมาทำบุญพระป่ากระทงกระทงยักษ์กระทงลอยเคราะห์ นะกระทงใบใหญ่นะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะโยมนะ อธิษฐานกันเอา
โอ้กระทงนี้สวยมากนะครับ
นะทุกโศกโรคภัยสิ่งไม่ดีต่างๆขอให้ออกไปจากชีวิตของเรา แต่ถ้าเกิดว่าใครทำบุญพระป่ากระทงลอยเคราะห์กระทงใบใหญ่ทำบุญหนึ่งร้อย มารับวัตถุมงคล นะของดีของวัดปริวาส นั่นก็คือเสือนะ อันนี้ดูเหมือนว่าตัวเล็กๆนะ บางคนบอกตัวจิ๋วๆแต่พุทธคุณไม่เล็กนะโยมนะ
วันนี้ใครร่วมบุญก็จะได้
หลวงพ่อทำตัวเล็กเพราะว่าอยากจะให้เอาไปบูชาเอาไปใช้ได้ทุกคนนะคนโตก็ใช้ได้เด็กๆก็ใช้ดีนะโดยเฉพาะลูกๆหลานๆของเรานี่
วัตถุมงคลนะครับคือเสือนะครับ
เออเอาไปห้อยคออ้าวมาแล้วอ่ะหนูอ่ะรับไปเลยนะลูกนะสาธุอาสาธุอาเราไปปักที่กระทงนะเอออนุโมทนาอธิษฐานน่ะลอยทุกโศกโรคภัยสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรานะขอให้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้มีแต่ความโชคดีเนี่ยคุณพ่อพาลูกมาทำบุญนะทำบุญหนึ่งร้อยขอให้รวยร้อยล้านปัจจัยนี้บางคนบางท่านถามว่าพระอาจารย์
ด้านนี้นะครับวัตถุมงคลของวัดปริวาสนะครับ
ปัจจัยที่ปักกระทงใบใหญ่นี่เอาไปที่ไหน
วันนี้มา
เอาไปถวายหลวงพ่อสร้างโบสถ์
ร่วมงานลอยกระทงนะครับก็ถือโอกาสแวะชมวัตถุมงคลนะครับ
นะเพราะว่าวัดปริวาสของเราตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อกำลังสร้างโบสถ์นะก็ยังขาดจตุปัจจัย นะญาติโยมก็มาทำบุญกันได้นะโยมนะเออมาช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์และเราก็ยังจะได้ฝากเคราะห์นะฝากเคราะห์ฝากทุกโศกโรคภัยสิ่งร้ายๆไปกับกระทงใบใหญ่ใบนี้ นะเดี๋ยวในเวลาห้าทุ่มเราจะนำกระทงใบนี้ไปลอยที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา นะก็จะได้พาทุกโศกโรคภัยสิ่งไม่ดีต่างๆออกไปจากชีวิตของพวกเรา
นี่ครับ เป็นยันเสาห้าก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับ ผืนละร้อยนะทุกคนนี่
นะนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็ขอให้มีแต่ความโชคดีนะใครอยากจะมาฝากทุกโศกโรคภัยสิ่งร้ายๆเชิญเลยนะโยมนะ
มีสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ โอ้นี่ นี่ห้าพันเลยนะครับ นี่ห้าพัน
เออแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะถ้าพรุ่งนี้ไม่มีแล้ว
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับ
นะเราเนี่ยเขาเรียกว่ากระทงลอยเคราะห์ เออกระทงลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยลอยสิ่งไม่ดีต่างๆนะขอให้ออกไปจากชีวิตของเรานะอธิษฐานทำบุญแล้วก็บอกว่าบุญอะไรก็ไม่ใหญ่เท่ากับบุญสร้างโบสถ์
นี้สามพันนะครับ พระศรีวลีนี่สองหมื่นนะครับ
นะเพราะว่าโบสถ์นั้นเป็นหัวใจของวัด หนึ่งวัดเนี่ยสร้างหลังมาบอกอาตมานะ เออ มาบอกอาตมาเลยอาตมาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกั้นจะไปดูว่าวัดไหน
โอ้นี่สามร้อยนะครับสามร้อยได พระสมเด็จด้วยนะครับ
นะท่านไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเลยนะ นะพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติเอาไว้ว่าหนึ่งวัดนี่สร้างโบสถ์ได้หลังเดียว นะบางคนบอกน่าหนูเห็นวัดนั้น นะโชคดีโชคดีแข็งแรงร่ำรวยนะแคล้วคลาดปลอดภัย
นี่ครับมีหนุมานด้วยนะครับหนุมานปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับร้อยห้าสิบ
นะ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย นะเนี่ยเขาบอกว่าวัตถุมงคลวัดปริวาสเนี่ยแคล้วคลาด
แล้วก็หนุมานปีห้าเก้านะครับ
แคล้วคลาดก็คือ รอดบุริ
ไอชุดนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับ
นะ เออแต่ถ้าปาฏิหาริย์นี่ต้องแบบประเภทว่าโอ้โหชนกันรถพังยับเลยนะ
โอ้ชุดนี้สี่ร้อยนะครับมีหนุมาน
แต่รอดได้แบบปาฏิหาริย์ นะอาตมาไม่เอาแบบนั้นรถพัง เอารอดดีกว่านะ แต่ไม่ชน
โอ้นี่ชุดใหม่เลยนะครับ
อ่าหนึ่งร้อยรับเสือ อ่าใครทำความเดือดร้อนมาบอกอาจารย์
จะมองเห็นไหมเนี่ย
มองเห็น
นะ เออแล้วแจกวัตถุมงคลหลวงพ่อให้
ล่าสุดเลยเหรอ
ล่าสุด
ของดีประจำ
ล่าสุดนะครับทุกคนโอ
หม้ดแล้วหมดเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บ
ทั้งหมดรุ่นนี้แล้วนะก็เป็นรุ่นอื่นนะโยมนะ เนี่ยพระอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามีเยอะหรือเปล่า ถ้าเมื่อไหร่ที่พระอาจารย์บอกว่า จะหมดแล้
โอ้ล่าสุดเลย
ว นะ
วันนี้โชคดีนะครับมา
อันนี้เป็นเหรียญรุ่นล่าสุดนะครับ
นะ แต่ถ้าบอกก็แสดงว่าใกล้หมดแล้ว
ครบรอบ
นะเพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาโยมนะ
วันเกิดหลวงพ่อสมชาย สิบเจ็ด มกรา
ตอนนี้ใครที่มาตอนนี้บอกเลยว่าโชคดีนะโยมนะเพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ย
สองห้าหกแปดหลวงพ่อ สมชายวัดปริวาสจะอายุครบ
ใครที่มาตอนนี้หลวงพ่อใจดีแจกเสือ
เจ็ดสิบสองปี หรือว่าหกรอบ
ครบรอบเจ็ด
นะ
เป็นการแซยิดของท่านครับ
สิบสองปีใช่ไหมครับ
เลี่ยมให้เรียบร้อยเลย
ก็ตอนนี้ยังเหลืออยู่สองพิมพ์สุดท้ายนะครับสองเนื้อสุดท้ายคือ
มีเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีถ้าโยมไปเลี่ยมเองก็หนึ่งร้อยบาทไม่เลี่ยลองดูได้
เนื้อทองแดงผิวไฟ เนื้อทองแดง
นะไม่เชื่อลอง
เนื้อทองแดงผิวไฟ เนื้อทองแดงผิวรุ้ง
ลองเช่านะยังไม่เรียกก็ได้นะ
ถ้าเนื้อทองแดงผิวรุ้งจะได้เสือทองเหลือง
เออลองมาเช่ามาทำบุญนะยังไม่เรียกก็เป็นเรื่องดีดูได้
ถ้าเนื้อทองแดงผิวไฟจะได้เสือเนื้อทองแดง
นะ ถ้าเรียกได้หนึ่งร้อย นะบางคนบอกพระอาจารย์นี่
ราคากล่องละสามร้อยบาทนะครับ
เขาจะสู้ไม่ต้องนะ
โอ้สามร้อยนะครับนี่คือ
ครับ
แม่เอาที่เรียกก็เอาที่ไม่
รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
หน้าเหรียญจะแกะสวยมาก
เรียก
แกะเป็นรูปหลวงพ่อสมชายหันข้างแกะแบบมีชีวิตนะครับ
เออแต่ทางที่หลังโยมทำบุญนั่นแหละ นะ อาสาธุจ้า
เสือก็คล้ายๆ เสือรุ่นหกของหลวงพ่อวงแต่เป็นพิมพ์ใหม่จะใหญ่กว่า
ทำบุญพระบาทกระทงใบใหญ่นะทำบุญตามศรัทธา
อ๋อ
และสวยกว่านะครับ
โยมนะลอยทุกลอยโศกลอยโรคลอยภัย
คือรูปแบบจะเหมือนใน หลวงพ่อ
ลอย
คล้ายๆ
วง
สิ่งไม่ดี
คล้ายๆหลวงปู่วงแต่เป็นพิมพ์
คล้ายๆใช่ไหมครับ
ของเราพรุ่งนี้ขอให้เราแต่ความโชคด
ที่ปั๊มใหม่ที่ทำพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ
ี
แต่จะคล้ายและตัวจะใหญ่กว่ารุ่นหกหลวงหลวงปู่วง
นะใครอยากจะฝากทุกโศกโรคภัยสิ่งไม่ดีต่างๆไปลอยกระทงใบใหญ่กระทงลอยเคราะห์
ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อสมชายนะครับด้านหลังจะเป็นรูปมังกร
นำมาอธิษฐานทำบุญตามศรัทธ
อ๋อครับ
มังกร
า
มังกรหรืองูใหญ่นะครับมังกรก็จะเป็นมีคำข้อความพระราชพัฒนากรสมชาย
แต่ถ้าใครทำหนึ่งร้อย มาแจ้งอาตมานะจะแจกของดีของหลวงพ่อเป็นเสือ
แล้วก็วัดปริวาส สองห้าหกแปดครับ
นะเสือวัดปริวาสแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีแจก
นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หลวงพ่อใจดีเมตตาแจกวัตถุมงคลเสือวัดปริวาส
จำนวนสร้าง สองพันห้าร้อยเหรียญ
จำนวนสร้างสองพันห้าร้อยเหรียญ
เนี่ยเรียกให้เรียบร้อยแล้วด้วย
สองพันห้าร้อยเหรียญเพราะฉะนั้น
นะเอาไปก็ห้อยคอได้เลย
มันก็จะหมดลงไปเรื่อยๆเรื่อย
นะเอาไปให้ลูกให้หลานหรือจะเอา
นี่ยกชุดใช่ไหมครับ
ๆกล่องละ
ไปห้อยเองก็ได้
กล่องละสาม
เอา
สามร้อย
สามร้อย
สาธุจ้ะ
บาท
โอ้กล่องละสามร้อยนะทุกคนใครอยากได้ก็รีบกันหน่อยนะครับ
โอ้ ขอให้ร่ำให้รวยมีโชคมีลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะโชคดีมี
คุ้มครับ
เนี่ย
ชัยจ้ะ
หมดไปเรื่อยๆ
อนุโมทนาสาธุนะโยมนะกับทุกคน
หมดไปเรื่อยๆครับครับผม
นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุด
ทุกท่าน นอกจากโยม
นี่ล่าสุดเลยครับ
ของ
มา
หลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ
ร่วมงานประเพณีลอยกระทง
ครับ
วันนี้ผมมา
แล้ว หลายคนหลายท่านก็ยังไม่อุดหนุน
ร่วมงานลอยกระทงนะครับก็เลย
วันลอยกระทง
กระทงบุญ
ถือโอกาสแวะมาชมวัตถุมงคลแล้วเราก็โชคดีนะครับ
นะกระทงบุญเนี่ยกระทงของทางวัด
ได้มาเห็นวัตถุมงคลรุ่นใหม่ของหลวงพ่อสมชายนะครับ
นะบางคนถามว่าพระอาจารย์
ทุกคน
ร้านที่เขาขาย
เรียกรุ่นหก
เดี๋ยว
กระทงในวัด
รอบ
เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดชุดนี้นะครับ
มันเป็นของใคร ทำไมโยม ปีหน้าหนูจะมาจองโอ้โห
ส่วนวัตถุมงคล
ขายได้ยังไงมาอยู่ในวัดขายดีจัง
อื่นๆก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับพี่นี่ยัง
บอกเลยนะที่โยมเห็นนั่นเป็นกระทงบุญ
มีครับอย่างอื่นก็จะมีอยู่เรื่อยๆ
เออมีอยู่เรื่อยๆนะครับ
นะโยม
นี่ก็มีอยู่
นะเขาไม่ได้ขายเข้ากระเป๋าตัวเองนะโยมนะ
นี่ก็สองร้อยนะครับ แล้วก็พระพุทธ
เออเป็นกระทงบุญ
พระพุทธสุโขทัย
สุโขทัยก็ห้าร้อยนะครับ
อนุโมทนาสาธุกับเจ้าหน้าที่
เอ้ยสร้างห้าร้อยองค์
สร้างแค่ห้าร้อย
ราคาสามร้อยนะครับ
นะ นี่
นี่
เมื่อกี้คุณตำรวจมาแล้ว
สร้างห้าร้อยองค์ ราคาสามร้อยนะครับ
ตอนนี้เทศกิจก็มานะนี่เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
มีอยู่สองเหลือสองเนื้อนะครับเหลือสองเนื้อแล้วก็
มาวัดปริวาสไม่ต้องกลัว
เสือนะครับ เสือก็มีหนึ่งร้อยนะครับนี่
นะ เรามีเจ้าหน้าที่สลับสับเปลี่ยนกันดูแล
ก็ยังมีให้เพื่อนๆได้เช่าบูชาอยู่นะครับสำหรับ
และก็ต้องขอบอกให้กับผู้ไม่หวังดี
วัตถุมงคล เสือต่างๆนะครับ
นะที่คิด
เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไปให้
นะคิดไม่ดีนะให้ท่านคิดเสียใหม่
วันนี้เราโชคดีนะครับ เรามา
นะเพราะยังไงท่านไม่รอด
เห็นวัตถุมงคลนะถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของหลวงพ่อสมชายนะครับ
นะ เออขู่ไว้ก่อนแล้วก็ไปที่อื่นถ้าคุณตำรวจแล้วก็เทศกิจ
เอ็นนี่ก็ใหม่เหรอพี่
เออ
อ่า ปีห้าเก้าครับ
บางคนบอกเออดีไม่เชื่อตำรวจไปดีกว่า
อ๋อ ปีห้าเก้า โอ
เป็นหน้ากากสมเด็จพิมพ์หน้ากากหน้ากากพระพุทธสุโขทัย
เว้ย้ ตรงนี้ ทำมาหากินไม่ได้
นี่ก็หนึ่งร้อยเองนะ
พระประธาน
กลัวกระเป๋า
ครับหนึ่งร้อย
ด้านหลังจะเป็นเสือครับ
เออให้ท่านคิดเสียใหม่นะ
โอ้หนึ่งร้อยนะครับ
อนุโมทนาสาธุนะกับเจ้าหน้าที่ทุก
ส่วนเสือก็จะมีราคาสองร้อยนะครับ
ทุกท่านนะที่มาช่วยในการดูแลรักษา
นี่ชุดชุดนี้ก็ สี่ร้อย
หน้ากากเสือครับ
ความปลอดภัย
หน้ากากเสือนะครับ
สี่ร้อยครับคู่ละกล่องละสี่ร้อย
นะให้กับ วัดปริวาสของเรานะก็ทำให้ญาติโยมมีความสุขใจ
เนี่ยสี่ร้อยนะครับได้สองเหรียญแล้วก็มีเสือเป็นชุดอย่างเงี้ย
นะมาวัดปริวาสนอกจากจะมาทำบุญแล
สามตัวก็สามร้อยนะครับ
วก็ยังมีความสบายใจไม่ต้องเป็นกังวล
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีอยู่ในวัดนะครับส่วนรุ่นใหม่ก็
นะ ก็ขออนุโมทนาและก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนนะวันนี้
เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้เพื่อนๆนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับ
ใครที่มาลอยกระทงแล้วอยากจะมา
นี่เสือรุ่นนี้ก็สวยนะครับหนึ่งร้อยเองนะครับหนึ่งร้อย
ลอยเคราะห์ นะความทุกข์โศกโรคภัยสิ่งไม่ดีตาๆนะก็มาทำบุญพระป่ากระทงใบใหญ่กระทงวัดได้
วัตถุมงคลของ วัดป่ริวาสหลวงพ่อสมชาย จะราคาไม่สูงนะครับ ราคาเข้าถึงได้นะครับ
นะ เออก็ทำบุญตามกำลังศรัทธา
ชุดนี้ พันเจ็ดเหรอพี่นี่
โอ้เจ้าหน้าที่
พันเจ็ดครับลงยา
โอ้พัน
ตำรวจก็
สี
เจ็ด
มาอนุโมทนา
ประจำวันครับ
ลงยาสีประจำวันนะครับแล้วก็มี
ด้วย หลายฝ่ายเลย เจ้าหน้าที่จากหลายฝ่ายมาช่วยกัน
อันนี้ที่ทันหลวงปู่วงสร้างครับ
อ๋อนี่ทันหลวงปู่วง
ช่วยกันดูแลความปลอดภัย
นี่ทันหลวงปู่วงนะทุกคนนี่
ช่วยกันดูเรื่องบางทีกลัวว่า
นี่ราคาหนึ่งพันนะครับ
จะตกน้ำตกท่าไป
นี่หนึ่งพัน
นะจะเป็นอันตรายก็ขยับกันเตือนกันมาก็ขออนุโมทนา
เพื่อนๆก็สามารถมาเช่าวัตถุมงคลของวัดปริวาสได้นะครับ
วันนี้ญาติโยมก็ทยอยเดินทางกันมาวันนี้คนมาไม่เยอะ
วันนี้ถือว่าเราโชคดีนะครับผมมาร่วมงานวันลอยกระทงนะครับ
นะ เพราะว่าสบายสบาย
ก็พาเพื่อนๆมา
นะ ใครที่อยู่ด้านโอ้สาธุนะขอโชคดีจ้ะ
ชมวัตถุมงคลรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะแกะให้ดูนี่ชัดๆเลยนะครับ
ใครที่อยู่ด้านหน้านะเชิญเข้ามาด้านในเลย
เนี่ยดูชัดๆเลยนะครับ เนี่ยดูชัดๆนะครับนี่คือรุ่นใหม่นะครับ
คนที่อยู่ด้านในลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เชิญไปด้านหน้า
รุ่นใหม่ล่าสุด นี่ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
เออเพราะว่าถ้า ถ้ามาออกันเนี่ยเดี๋ยวไม่พอ
นี่
ทั้งหน้าและหลัง
นะเพราะว่าโต๊ะของเรายังไม่ใหญ่
นี่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสวยมากนะครับนี่
นะก็ต้องแบ่งๆกันลอยถ้าทำบุญหนึ่งร้อย
นี่ด้านหลัง
เดี๋ยวมารับวัตถุมงคลเสือหลวงพ่อ
ด้านหลังเป็นมังกรนะครับด้านหลังเป็นมังกร
เนี่ยแคล้วคลาดเมตตาเสริมบารมี
แล้วเสือนะครับเสือก็จะ
นะแคล้วคลาดเนี่ยเขาบอกว่า
ทำคล้ายๆรุ่นของหลวงพ่อวงเนี่ยครับ
รอด นะ
น้ำหนักจริงไหมครับ
แต่
เออรอดหวุดหวิด
ลองจับเสือดู
โอ้หนักหนัก
แต่ถ้าปาฏิหาริย์นะรอดอย่างปาฏิหาริย์
แต่ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่
หล่อตันครับ
เนี่ยโอ้โห
หล่อตันเลยใช่ไหมครับพี่
คน รถพังทับ
ครับ
โอ้หล่อตันนะครับทุกคนนี่
บูบี้ รอดมาอย่างกับปาฏิหาริย์
ชุดนี้เท่าไหร่นะครับ
นะ
สามร้อยบาท
สามร้อยนะครับสามร้อยรุ่นใหม่ล่าสุดของหลวงพ่อสมชายนะครับ
รอดมานะบางตัวเนี่ยรอดกับรถไม่รอด รถพัง
เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไปให้นะครับ
จ้า สาธุ นะ
อย่าช้านะครับนี่สามร้อยเองนะครับ
แข็งแรงแข็งแรงตัวนี้เป็นเท่าตัวเงินตัวเงินนะเพราะว่า
ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
พามาทำบุญ
ของหลวงพ่อสมชายนะครับ
พระป่ากระทงใบใหญ่ทำบุญตามศรัทธานะ
นี่คือวัตถุมงคลรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของหลวงพ่อสมชายวัดปริวาส วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ผมมา ลอยกระทงนะครับก็เลยแวะมาที่ตู้วัตถุมงคลนะครับ ก็ได้มาเห็นนะครับได้มาเห็นแล้วก็พาเพื่อนๆมาชม นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่เป็นเหรียญนะครับนี่ด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหน้าสวยมากนะครับทุกคน ออกแบบได้สวย ด้านหลังก็จะเป็น เป็นรูปมังกรครับเป็นรูปมังกรนี่ นี่คือด้านหลังนะครับ แล้วเสือนะครับเสือ เสือจะเป็นหล่อแบบตันนะครับ ค่อนข้างจะหนักนะครับนี่หนักอึ้งเลยหล่อตันนะครับ หลวงพ่อจะทำ คล้ายๆเสือย้อนยุคของหลวงพ่อวงนะครับนี่ แต่จะตัวใหญ่นะครับ นี่เป็นเสือแบบหลวงพ่อวงเลยนะครับชุดนี้ ทั้งชุดนะครับเพื่อนๆ ทั้งชุดนี่คือราคาสามร้อยบาทนะครับ เป็นเสือรุ่นใหม่ ของหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจ จะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ทางวัดจัดส่งถึงบ้านนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดปริวาสนะครับ ถือว่าชุดนี้คุ้มและก็สวยมากนะครับ มีคุณค่า
พ่อเจ้าคุณสมชาย
เดี๋ยววันนี้ไปลอยกระทงด้วยกันนะครับ
นะหลวงพ่อเจ้าวาดวัดปริวาสนะหลวงพ่อนั้นเป็นศิษย์เอกที่ได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากหลวงปู่วงนะ วัตถุมงคลหลวงพ่อนั้นก็มีพุทธคุณแคล้วคลาดเมตตาเสริมบารมีนะแต่ก็แคล้วคลาดก็คือไม่มีอุบัติเหตุ
นี่ก็คือบรรยากาศ ลอยกระทงที่วัดปริวาสนะครับ
<laughs>
จนกระทั่งหมดยุคเราไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ประเพณีเหล่านี้นั้นก็จะ สืบทอด